ยืนตรงนี้ครับเอามือลงนี้
มือลงลูกมือลง
มองที่นี่ครับ
มือลงอย่าห้ามยิ้มยิ้มยิ้มไม่เยอะยิ้มไม่เยอะลูก
ไม่ต้องยิ้มไม่แหละไม่ต้อง เดี๋ยวไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้ม
ธรรมดาไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้ม ไม่ต้องยิ้มธรรมดาก่อน
ไม่ต้องยิ้ม
ลืมตาธรรมดาหันหน้ามองกล้องลูก
มองที่นี่ครับ
หันหน้ามองกล้อง หันหน้ามองกล้อง
กล้องครับ
ไม่ยิ้ม
ไม่ต้องยิ้มครับไม่ต้องยิ้ม
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้ม
ยืนตรงๆโอเคอย่างนี้นะครับ
ยืนตรงๆมอง
อีกทีนึงทีนึงไม่ต้องยิ้ม
ไม่ต้องยิ้มลูกนี่ทำหน้าธรรมดา
ทำธรรมดาครับมองที่กล้อง
มองกล้อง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 ลูก
ไม่ต้องยิ้มครับ
ไม่ต้องยิ้ม ได้ไหมครับ กันพลาดไว้นะ เขาไม่รู้เนาะเขาก็จะยิ้มอย่างเดียว
ได้ครับตรงนี้เลยเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วสวัสดีคุณตาด้วยสวัสดีคุณตา
อันนี้รอรับเลยหรือเปล่า
นะฮะ
รอรับเลยไหมครับเดี๋ยว
นานไหม เจ้าหญิงยิ้มหน่อยใส่ชุดเจ้าหญิง
ชิมะ
อย่าวุ่นนุ่นลูกยืนอยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะไปชนของน้าเขา ดูลูก
อันนี้ใครอ่ะ
หลวงพ่อไง
หลวงพ่อเหรอ
สวัสดีก่อนจ้าก่อนจ้า กราบหลวงพ่อกราบหลวงพ่อ
โอ้ยมันตรงนี้ก็
ไหว้พระ นั้น ลูกดูกล้องดูกล้อง กล้อง
มันไม่ใช่ข้อมันเขียนอะไรเงี้ย
โรเล็กกินปากโรเล็กกินปากเสร็จแล้วนะ ตาไปถูกมือโอเคไปดูช้างดูช้าง ดูช้างนะ
ตัวใหญ่อ่ะ ไปโดนจับ
ช้างสวยงาม จ้าช้างด้วย
ตัวโตตัวจะมาเถอะเพื่อที่จะจ้า
จ้าช้างด้วยดูช้างดูช้าง ครับ ขอบคุณ ช้าง ต้องมาดูช้างเข้าไม่ได้ลูกเขายังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จนะคะ ช้างสวยงามหันหน้ามาหันหน้ามา ไปกัน
คุณค่ะขอบคุณค่ะให้น้องถ่ายก่อน
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว โอ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อือหือ อือหือ ไปไปพอแล้วถ่ายแล้วได้แล้ว ถ่ายได้แล้วไป พุทธพระธรรมคุณพระสงฆ์ นี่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 
พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติกาทั้งหลายผู้ที่ท่านล่วงลับไปแล้ว ขอบุญกุศลนี้จงถึงแก่ท่านทั้งหลายขอเหล่าทวยเทพเทวาแม่พระธรณีแม่พระคงคาจงนำข่าวสารที่ลูกหลานได้ทำบุญในวันนี้เพื่อเอาที่ส่วนกุศลไปให้แก่ปู่ย่าตายายผู้ตายจากเป็นส่งจดหมายบุญไปถึงท่านขอท่านทั้งหลายจงมารับในโอกาสบัดนี้ด้วยเถิดอยัญจะโขทักขินาทินาสังฆเมสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายสถานโสอุปกัปปติโสยาติธรรมโม จะอายังนิทัจเจโตเปตานปูจาจักตาอุราราพรัญจปิโกนมนุปตินังตุมเหหิปุญญังปัจจุตังอนัปปกันติ
สาธุ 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 เก่งมาก